พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Yuru Camp หรือว่า Laid-Back Camp นั่นเองครับ โดยในเกมนี้เนี่ยจะมาในสไตล์ Simulation เลยนะฮะ ตามในอนิเมะนั่นแหละ ก็คือมีกลุ่มน้องๆเนี่ยไปตั้งแคมป์กันในป่าในเขาอะไรแบบนั้นครับ โดยการเล่นของเกมนี้จะแบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันก็คือดีไซน์แคมป์เลยครับ เราสามารถสร้างแล้วก็ตกแต่งแคมป์ของเราได้ในระดับหนึ่งเลยครับ จะเอาอะไรไปไว้ตรงไหนนู่นนั่นนี่ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการประจนภัยครับ แต่ว่า gameplay ของมันจะอารมณ์ประมาณสาวม้าครับ ก็คือจะมีค่า status นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำการเลือกกิจกรรมในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไร เมื่อผจญภัยเสร็จแล้วก็จะมีการสรุปว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเองครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ จริง ๆ เราทำตาม quest ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คือเขาจะสอนเล่นอยู่แล้วอะว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นให้เราเนี่ยไปวางของที่บ้านให้เราไป craft ของอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเขาให้ craft gear นะกด move ไปได้เลยนะครับเขาก็จะมีนิ้วเนี่ยชี้เลยบอกว่าเอ้ยไป craft ตรงไหนอ่ะก็มาที่ตรงนี้ ซึ่งการ craft เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ มันก็คือเป็นเกียร์นั่นแหละที่เราจะต้อง craft ใช่ไหมครับ ตาม quest 2อันนะครับ แล้วก็จะมี cooking อันนี้คือทำอาหารนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอันนึงคือ maintenance นะครับอันนี้คือจะเป็นเหมือนพวกฟังก์ชันต่างๆอ่ะเช่นไฟใช่ไหมเก้าอี้โต๊ะ
ギアのメンテナンスも忘れないようにしなくちゃ。
ซึ่งน้องๆเนี่ยจะสามารถมามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับของพวกนี้ได้อะไรแบบเนี้ยนะ งั้นเดี๋ยวลอง craft สักอันหนึ่งกันแล้วกันนะครับ craft เป็นอะไรเดียเป็นไอ้นี่แล้วกันนะโต๊ะใช่ไหมอ่ะคลิกเข้าไปแล้วก็กด craft ได้เลยนะครับ ดูด้านขวานิดนึงนะมันจะมีบอกว่าใช้ของอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็ได้จากการเล่นนี่แหละเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอ่ะก็สร้างเลยกันแล้วกันเนาะ แค่นี้แหละจบง่ายๆเลยครับ การ craft ของ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เดิมได้เลย เพื่อทำการรับของรางวัลแค่นี้เลยนะวิธีการเล่นคือคุณเล่นตามนี้ไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งก็คือการวางเกียร์ที่เราสร้างเนี่ยไว้ที่บ้านนะครับ กด move เขาจะบอกว่าให้กดที่ปุ่ม layout เห็นไหมครับอ่ะแล้วเราก็ไปที่เกียร์แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรใส่ลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่เจ้านี่ลงไปแล้วกัน ไว้ตรงไหนดี มันจะต้องขึ้นสีฟ้านะครับถึงจะได้นะครับ แล้วก็ หมุนได้ด้วยนะครับ แล้วทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ตรงนี้ปะอันนี้นะเออน่าจะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็กดตรงนี้แค่นี้แหละครับ ก็คือจะเป็นการวางของที่เรา craft เนี่ยไว้ในบ้านนั่นเองครับ ซึ่งมันมีอย่างอื่นด้วยนะ เช่นการเปลี่ยน costume ของสาวๆอะไรเงี้ยก็ทำได้คือคลิกเข้าไปได้เลย แล้วไอ้พวกนี้หามาได้ยังไง เดี๋ยวเราต้องไปเปิดกระชับปองหาเอานะ และยังสามารถเปลี่ยน campsite ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นน่ะก็คือจะมี campsite แค่อันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้ามีนะ เราสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ได้เห็นไหมน่ารักไหมเออโคตรน่ารักเลยนะ ดูดิ เออ มีแค่ 2 ตัวเอาลงมาเล่น 2 ตัวก็พอ ส่วน gameplay อีกรูปแบบหนึ่งจะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างคือระบบแคมป์นั่นเองครับ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นสาวม้านั่นแหละเดี๋ยวผมลองลงอันนี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ ก่อนจะลงเนี่ยเขาจะมีให้เราจัดทีมก่อนนะครับ ซึ่งมันจัดยุบยับยุเยะไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากทุก step จะมีคำสั่ง Auto Formation มันจะจัดที่ดีที่สุดให้นะครับ แต่ว่าในด่านมันจะมีการ guideline อยู่แล้วนะครับ ว่าเราควรจะจัดยังไง อย่างเช่น อันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราเอาเสื้อที่มันเป็นแนว exercise หรือว่า warm ร่างกายไป ทีนี้แล้วดูทีมที่เขาจัดให้ผมเด็ เอาแบบกันความร้อนมาซะระดับ B เลยอะในความจริงไอ้ตัวเนี้ยเราต้องดันค่าตัวนี้ให้เยอะๆอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครผมอาจจะมีชุดแบบนี้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจัดเองอะเราก็แค่คลิกแค่นี้ได้เลยนะคือเราจัดเองได้เลยแล้วเราก็ต้องคอยดู status อะว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลงขนาดไหนนะครับจะเชื่อเกมก็ได้หรือว่าเราจะจัดเองก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับอันต่อมาเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการตั้งแคมป์นั่นเองครับโดยเกมมันมีบอกอยู่แล้วว่ามันจะมี step ในการทำอะไรบ้างนะครับในการตั้งแคมป์ครั้งนี้เนี่ยจะมีการทำอาหารค่อนข้างเยอะแล้วอุปกรณ์ที่ผมมีเนี่ยก็มีเกี่ยวกับการทำอาหารซะเยอะมีการไปพักผ่อนหรือว่าเล่นเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรกด auto formation ไปเหมือนเดิมอันนี้ต้องทำใจเพราะว่าช่วงแรกที่เรามาเล่นอ่ะเราไม่สามารถดันค่า status ได้สูงอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะส่วนอันต่อมาเขาให้เอาการสนับสนุนไปใช้ครับอันเนี้ยต้องพิจารณาเรื่อง status ดูด้านบนก็ได้ แล้วการ์ดแต่ละใบอ่ะมันจะมี status ของมันอยู่เห็นไหมครับเพราะนั้นก็พยายามจัดตามนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ทำใจครับผมทำใจอย่างเดียวและอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการ์ดที่เราเคยผ่านกิจกรรมนี้ไปแล้วถ้าเกิดการ์ดที่ยังไม่เคยผ่านกิจกรรมเนี่ยมันจะมีค่าพลังแค่500เองอย่างอันเนี้ยผมผ่านไปแล้ว 2-3 รอบ 4,000 กว่านะครับอันนี้ก็ auto formation ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มันสามารถยืมผู้เล่นคนอื่นมาช่วยได้ด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆครับโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอสรุปแล้วนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ถ้าพร้อมแล้วก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะมีอีเวนต์นะครับใครที่เป็นสายเสพในเรื่องก็เต็มที่เลยครับอ่านได้เลยครับแล้วก็น้องๆเนี่ยก็น่ารักดีเนาะส่วนใครที่อยากเล่นไวๆข้ามได้ครับด้านขวาบนแล้วก็กด skip หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการผจญภัยแล้วนะครับโดยมันจะแบ่งเป็น4 step ใช่ไหมเมื่อกี้เราดูมาก่อนนะเนี้ยมันจะแบ่งเป็น4 step แล้วเราจะเล่นเนี่ย step ละ10 turn นะครับคือให้น้องๆไปทำอะไรก็ได้10อย่างนะครับอันแรกเนี่ยเป็นการพักผ่อนใช้ในการเติมพลังงานแต่ตอนนี้พลังงานเต็มอยู่ไม่มีปัญหาต่อมาแชทนะครับมันก็จะทำให้พลังงานลดนะครับแล้วก็จะเพิ่ม status ด้านซ้ายดูซึ่งแน่นอนว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันจะบวก status ไม่เหมือนกันนะครับยกเว้นอันสุดท้ายตรงนี้อันสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เสียพลังงานแถมเพิ่มพลังงานด้วยเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาเลยว่าเราจะฝึกอะไรนะครับทีนี้มันจะมีประเด็นพิจารณาอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือด่านเนี่ยมันอยากได้ status อะไรดูด้านบน ก็พยายามไปโฟกัสเรื่องของ status ตรงนั้นให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ประเด็นที่2ให้ดูด้านขวาครับคือถ้าเกิดเราเข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยเราจะเจอใครในนี้บ้างนะครับมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็สุ่มเหตุการณ์กันไปว่าเราจะได้อะไรเช่น status ได้แต้ม skill ได้ค่าพลังงานนู่นนั่นนี่แล้วถ้าเกิดว่าเราทำให้ความสนิทของตัวละครตรงนี้มันเต็มหลอดได้นะครับมันจะฝึกตรงนั้นได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วอย่างในกรณีนี้ล่ะควรจะฝึกอะไรนะครับผมสังเกตเห็นว่าที่เนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันมีตัวของรูปหลอดไฟขึ้นเลยนะครับแล้ว status ที่บวกเนี่ยก็บวกตรงกับด่านงั้นก็เอานี้เลยไม่คิดมากครับ แล้วมันก็จะมีพวกกิจกรรมให้เราดูนี่แหละน้องไปทำอะไรไปทำอาหารไปนู่นนั่นนี่มันก็จะเป็นไปตามนั้นครับนี่ผมได้รับ skill มาเพิ่มเห็นไหมครับก็คือเป็นไปตามอีเวนท์ที่ผมเข้ามานั่นแหละครับซึ่งแต้ม skill เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาทีหลังก็ได้เพราะว่ามันจะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรด
どうする？
skill แล้วมันก็จะส่งผลต่อการเล่นนั่นแหละครับเช่น status มากขึ้นนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เป็นต้นอะไรทีนี้รอบที่2ทำอะไรดีนะครับผมดูก่อนว่ามีใครอยู่ตรงไหนเยอะผมอยากจะเจออีเวนต์อันนั้นครับ
ミルコ、
และอีเวนท์ที่ผมควรจะเจอก็คืออันนี้เนาะอันนี้ควรเจออันนี้ไม่ต้องเจอก็ได้เพราะว่ามันไม่มี
そっちはどうだ？バッチリやで。
status ที่เขาแนะนำงั้นก็เอาอันนี้แล้วกันไปกินเลย
さて、どうしよう。
eat เลยครับผมทานอาหารกัน อันนี้น่าจะเป็นทานขนมซะมากกว่านะ โอ้มีเหตุการณ์แทรกครับได้รับ status เพิ่มได้รับ skill เพิ่มด้วยเห็นไหมก็อย่างที่ผมบอกแหละพยายามพิจารณาหลายๆประเด็นเฮ้ยคราวนี้เขาให้ไปดูวิวมี2คนนี้แต่
なんか面白そうなもの。
status ไม่ตรงด่านไปดูที่อื่นซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง
葵ちゃん、
ไม่มีแล้วงั้นก็เข้าวิวเลยก็แล้วกันได้รับพลังงานกลับขึ้นมาด้วยเล็กน้อยนะครับจัดไป
何しようか。ゆっくり決めよ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะครับจะได้อะไรรอบนี้มาดูกัน ได้รับ skill ใหม่นะครับ
う。よ。
ท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ระวังค่าพลังงานนิดนึงนะครับยิ่งพลังงานเหลือต่ำเนี่ยโอกาสที่เราจะ fail ในการทำสิ่งนั้นมันจะสูงอย่าลืมไปพักผ่อนด้วยนะครับเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าตรงเนี้ยจะกลายเป็นเลขศูนย์พอมันกลายเป็นเลขศูนย์แล้วครับจะมีอีเวนต์ใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะมีการสรุปด้วยว่าที่เราไปฝึกมา
どうしようか、リン。これは、いや、こっち先のがいいかな。
status เป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะ
まったり行こうか。
up skill ได้แล้วนะจุดๆนี้นะฮะแล้วเราควร up skill อะไรดีคือมันมีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างเช่นผมแปล skill แรกให้ฟังแล้วกันเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นเกี่ยวกับภารกิจทำอาหารซึ่งที่เราอยู่ในขณะนี้มันไม่ใช่ภารกิจทำอาหารถูกป่ะภารกิจทำอาหารมันจะเป็น
やるか。
step ที่2กับที่4ก่อนเราลง dungeon จำได้ใช่ไหมอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเรียนเก็บไว้ก็ได้นะครับส่วนมาดูอันที่2ครับเขาบอกว่าตอนจบของ Cooking Mission นะครับจะได้ค่า Coziness มากขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้อาจจะไปเรียนตอนที่จบอีเวนต์ก็ได้หรือจะเรียนตอนนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเอ้ามันมีเรื่องของลดราคาด้วยใช่ไหมใช่ยิ่งเราสนิทกับตัวละครคนนั้นอ่ะเยอะๆมันจะให้เราลดราคาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า skill เนี่ยบางทีเราต้องดูด้วยไม่จำเป็นต้องรีบเรียนนะครับถ้าเรียนไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่รู้จะเรียนทำไมถูกไหม นี่มาดูอันที่3เขาบอกว่าค่า healing จะมากขึ้นในกิจกรรมที่เป็นการ relax ซึ่งภารกิจเนี้ย relax ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดคืออันที่3ใช่ไหมครับเป็นการ relax เนาะส่วน skill เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีเรื่องของเวลาครับคือปกติมันจะมีเริ่มด่านจบด่านหรือระหว่างด่านอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือไม่มีเรื่องเวลาเลยครับมันจะบวก status ให้เราเลยนะครับในภารกิจที่เกี่ยวกับการทำอาหารเพราะนั้นก็ท่านผู้ชมลองมาพิจารณาดูแล้วกันครับมันมีประเด็นหลายประเด็นที่ต้องดูเนาะไม่ใช่อยู่ดีๆจะ up เลย และอย่างในกรณีนี้นะผมควร
やるか。
up อะไรเนี่ย up ไอ้นี้ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภารกิจที่เกี่ยวกับทำอาหารใน turn ต่อไปใช่ไหมส่วนอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะเก็บไว้ก่อนเผื่อจะได้ส่วนลดอีกเพราะว่ามันจะมีผลตอนที่จบภารกิจทำอาหารใช่ไหมก็คือภารกิจ
やるか。
step ที่2นั่นเองครับที่เหลือคิดว่ายังไม่ up น่าจะเก็บไว้ดีกว่านะครับส่วนอันเนี้ยดันขึ้นตอนนี้ไงแล้วผมดันจบไปแล้วคือ ภารกิจที่เกี่ยวกับการเล่นมันคือ step ที่ 1 ของด่านเนี้ยมันดันจบไปแล้วอันนี้ซวยเลยนะครับแล้วมันไม่มีการเล่นอีกแล้วในแคมป์นี้ถูกไหม step ที่ 2 เป็นอาหาร step ที่ 3 เป็น relax step ที่ 4 ก็เป็นอาหารนะครับเพราะนั้นก็ในกรณีนี้อัพอันเดียวก็พอแล้วหลังจากนั้นเราก็กดทำการท้าทาย mission ได้เลยมันก็จะมีแอนิเมชันให้เราดูครับว่าเราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่นี้ให้จำไว้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นอ่ะมันไม่มีทางที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอยู่แล้วเพราะว่าของที่เราเอามาเนี่ย status มันก็ไม่ได้สูงมากเข้าใจใช่ไหมเราต้องเล่นไปไกลๆไกลมากเลยอ่ะของเราดีของเราสมบูรณ์แล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะมันถึงจะทำอะไรพวกเนี้ยผ่านและได้แต้มเยอะ ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเลยเป็นอย่างที่ผมพูดเลยในแอนิเมชันที่เราเห็นมาก่อนนะเนี่ยดูเหมือนมันดีหมดเลยใช่ไหมแต่พอสรุปมาได้ rank B เพราะอะไรเพราะค่าพลังนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคพอเข้าใจยังเอาล่ะเมื่อเราจบ step แรกก็จะเข้าสู่ step ที่2นั่นเองครับที่เป็นการทำอาหารเนาะท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4 step นั่นเองครับเมื่อเล่นจบหมดทุกอย่างแล้วนะครับเขาก็จะมีการคำนวณว่าได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่เห็นครับได้ 4,800 ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการเล่นรอบแรกนะครับแล้วดูได้ของดิกด confirm ไปเลยแล้วกันนะครับให้เขาสรุปออกมาเลยซึ่งมันก็เป็น item ที่ไว้ใช้ในการไป craft ของหรือว่าไปทำอาหารนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้การออกแคมป์ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แต้มมากขึ้นเนี่ยทำยังไงก็ต้องไปทำการเปิดกระชับปองแล้วก็อัปเกรดก่อนนั่นเองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดที่เมนูด้านซ้ายล่างครับหัวผมบังอยู่พอดีเป๊ะ เสร็จแล้วก็มาดูด้านขวาตรงนี้เลยครับเป็นการเปิดกาชานั่นเองก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้ว2รอบนะครับก็ยังพอมีเพชรอยู่นะครับซึ่งเพชรของเกมนี้มันจะเป็นสีเงินกับสีทองสีทองคือต้องเติมเงินเพราะฉะนั้นตู้นี้ข้ามไปเลยครับผมไม่เติมเนาะแล้วก็มาดูตู้ที่2ครับตู้ที่2ก็ต้องเติมเงินข้ามไปดูตู้ที่3โอเคอันนี้คือจะเป็นตู้ costume นะครับแล้วถ้าเกิดเราสไลด์ลงมาข้างล่างอีกจะเห็นว่ามันมีเต็มเลยนะมีแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเรื่องของหน้าตู้เป็นหลักกันละกันว่าอยากได้อันไหนครับและบางกิจกรรมก็ใช้ตั๋วอย่างเงี้ยมีตั๋วก็ไปเปิดได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เขาได้3ดาวแน่นอนนะเฮ้ยเปิดเลยกันละกันครับไม่รู้ตั๋วมาจากไหนก็คงกิจกรรมนั่นแหละเนาะอันนี้3ดาวแน่ๆครับ น่ารักดีเหมือนกันนะแต่ดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแคมป์ฤดูหนาวเนาะ และยังมีตั๋วอีกใบหนึ่งครับได้ระดับ SR แน่นอนเป็นการ์ดสนับสนุนครับงั้นก็เปิดไปเลยครับรออะไร ใครเอ่ยโอเคเป็นการไปดูดาวกันนะครับระดับ SR ทีนี้ย้อนกลับมาตู้ปกตินะครับจะมีอยู่2ตู้ที่เราเปิดได้ก็คือตู้นี้ที่จะได้ costume ตัวละครเป็นหลักส่วนตู้นี้จะเป็นตู้การ์ดสนับสนุนเป็นหลักก็เปิดอันนี้ก่อนกันละกันครับผมเปิดได้3รอบเอา costume ก่อนละกันมา3ดาวเยอะๆ skip เลยกันละกันนะครับแอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ1ดาวล้วนๆ <laughs> oh my god 1ดาวล้วนๆอ่ะลองดูรอบนี้ดิ ยังไงครับพี่โอเค รอบนี้ 2 ดาวเยอะหน่อยครับ แต่มันมีการันตีอยู่นะ ด้านล่างเห็นไหมครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเปิด 50 ใบเนี่ย เราจะได้รับ 3 ดาวแน่นอน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตัวที่เป็น Pick Up Rate ประจำตู้มากขึ้นกว่าเดิม 2 เท่าด้วย ในเมื่อ costume เราไม่ได้ของดี เรามาเปิด support card ดูกันแล้วกันนะครับ มีอันเดียวเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็มีเหมือนกันนะ การันตีที่ 50 นะครับ ลองดูเลย ก็ไม่ได้แตกต่างกับ costume สักเท่าไหร่ อันนี้มี rank R มา 3 ใบ 4 ใบ แต่แล้วก็ให้กลับไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการอัปเกรดกันนะครับ ก็คือบริเวณด้านซ้ายล่างที่เดิมนะครับ คือระบบ growth แล้วเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะอัปเกรดอะไร เดี๋ยวผมอัปเกรด costume ก่อนละกัน สำหรับการอัปเกรดจะมี 3 อย่าง การเพิ่มเลเวลใช่ไหมครับ การปลด limiter และการเลื่อน rank นะครับสำหรับการอัปเกรดจะใช้ 2 อย่างก็คือเป็นอาหารนะเนาะ แล้วก็เป็นเงินนะครับ กด max ไปเลยก็ได้ครับ ง่ายดีครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการ 3 ดาวไง ยังไงผมว่าใช้อยู่แล้ว ตีไปเลยก็แล้วกัน ส่วนการปลด limiter นะครับ อันนี้เราจะต้องมีการ์ดซ้ำก่อน คือเปิดกระปองซ้ำได้เศษเกลือมานั่นแหละครับ ก็เอามาปลด limiter ได้ทำให้เราสามารถอัปเกรดเลเวลได้สูงขึ้นกว่าเดิม ส่วนการเลื่อน rank นะครับ จะเห็นว่ามีเฉพาะแค่พวกการ์ด 3 ดาวขึ้นไปเท่านั้นครับ และต้องใช้หนังสือแฟชั่นที่ได้จากการเล่นนั่นแหละลองอัพ rank ดูเลยก็แล้วกันเนาะ จาก newbie กลายเป็น beginner ครับ status ก็จะมากขึ้น
ランクが上がった。
ส่วน support card เนี่ยจะเหมือน costume เลย คืออัปเกรดเลเวลได้เหมือนกันนะครับ ปลด limiter ได้เหมือนกัน แล้วก็เลื่อน rank ได้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยมันทำได้แค่การอัปเกรดที่จะต้องใช้ของซ้ำอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีของซ้ำมันจะกลายเป็นเศษแบบนี้นะครับ นั่นแหละเราสามารถเอามาเลื่อนความสามารถของอุปกรณ์ได้ ส่วนอาหารอัปเกรดไม่ได้นะครับทำได้แค่การขายแล้วก็การดูเฉยๆ ส่วนเสริมอื่นๆนะครับก็จะมีเรื่องของการไปเยี่ยมชมบ้านเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเนี่ยก็จะสามารถไปเยี่ยมชมแบบสุ่มๆได้ ส่วนเพื่อนเนี่ยจะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ เป็นระบบ friend นั่นแหละ ก็ไป add ไปเอิร์ธอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการเช็คอินครับ อันนี้อาจจะต้องอยู่ญี่ปุ่นนะครับถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมได้ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้สถานที่นั้นจริงๆอ่ะเราถึงจะเช็คอินได้นะครับ อันนี้น่าเสียดายมาก ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้แหละที่เป็นสี่เหลี่ยม 4 อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ option ซึ่งการตั้งค่ากราฟิกอ่ะให้ลงมาด้านล่างนะเนี่ยอันนี้คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ แต่อันนี้อาจจะเล่นใน Emulator มั้งมาเลยแนะนำให้ Middle ก็พอ แล้วก็จะเห็นว่าไม่มีการปรับ frame rate นะ อันนี้หาไม่เจอจริงๆครับ แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้จะเป็นการปรับภาษา ส่วนการเซฟ ID ไปเล่นเครื่องอื่นต้องมาที่นี่นะครับ Data Linkage ตามสไตล์เกมญี่ปุ่นเลยครับ คือจะมีการล็อกอิน 2 แบบ แบบหนึ่งก็คือการสร้างรหัสนะครับ อีกแบบหนึ่งคือล็อกอินทางโซเชียลมีเดียซึ่งเขามีให้ล็อกอินแค่ Twitter เท่านั้นนะครับ งั้นก็เอาแบบแรกไปก่อนละกันเนาะ ซึ่งแบบแรกเขาจะให้เราใส่แค่ password อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ แต่ว่าพยายามให้มันมีตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ มีตัวเล็ก มีตัวเลขเหมือนที่ผมเคยสอนทุกๆเกมนั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วมันจะผ่านนะครับ อ๋อ แล้วก็ 8 ตัวอักษรขึ้นไปนะลองดูกันละกันผ่านไหม โอเค ผ่านเรียบร้อยนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยเก็บตัวนี้ไว้นะครับ ตัวเนี้ยเป็น ID ของเรานั่นเองครับจำตัวนี้ไว้ ทีนี้พอเรามาเล่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดตัวนี้นะครับ เพื่อ Download ข้อมูลที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งก็จะมี 2 วิธีก็คือใช้โค้ดหรือล็อกอินด้วย Twitter แต่กรณีเมื่อกี้เราทำคือใช้โค้ดใช่ไหมอ่ะก็อันแรกเราก็ใส่ไอตัวรหัสที่เกมมันสร้างมาให้จำได้ใช่ไหมที่มันให้เราจดไว้อะนั่นแหละ ส่วน password ก็คือที่เราตั้งเองนะครับ ก็ใส่ครบ 2 อันแล้วกดโอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ และก็เกมนี้เนี่ยมีคำสั่งลบ ID ด้วยนะเผื่อใครเปิดกระชับปองเกลืออะไรเงี้ยก็มาลบ ID ตรงนี้ได้ครับ